สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมในช่องปองคุงเกมเมอร์อีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับก็มาเล่นในโหมดจัดอันดับกันอีก เช่นเคยนะครับผมซึ่งคราวที่แล้วผม rank Veteran หนึ่งนะครับ ผมหวังว่าวันนี้ผมจะได้ขึ้น Veteran สองนะครับผม โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการ เสียถ่านนาฬิกาครับเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับแล้วก็เข้ามาอยู่กันในห้องเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเริ่มแข่งแล้วครับ
Enemy in sight.
เสร็จไปหนึ่งครับ
Changing mag.
อุ้ยเกือบสิ้นผมเกือบสิ้นแน่ ย้ายครับย้ายเลย
Contact with enemy.
แตก
Reloading. Cover me.
It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
I'm down! Need backup!
Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed.
ห้องนี้ห้องนี้อุ้ยควันผม ไม่ถูกกับควัน ย้ายก้นดีกว่า
Enemy contact.
โอ้โห ต่อหน้าต่อตา โดนมีดจ้วงไส้ไปทีนะ เอ๊ะมีป่าวะไอตัวจ้วงโอ้ นั่นก็วิ่งเก่งเกิน
We tied for the lead.
Contact with enemy.
ตายซะ
It's too close.
แตก
Fight harder. Lost the lead. Tied for the lead.
เนี่ยจะเอามีดมาจ้วงไปโท
We've taken the lead.
Contact with enemy! I'm down! Changing mag!
เฮ้ยไปแล้ววะมาได้มาได้นึกว่ามาไม่ได้
Friendly hunter-killer drone deployed.
Reloading!
ไปเพื่อน
Hunter killer drone ready for deployment.
โอ้โหซามูไรซะด้วย
Hunter killer drone deployed.
Targets in sight.
Care package inbound. Objective almost complete. Keep it up.
I'm down!
โอ้โหโดนตุยหลังไม่ได้ครับเขาตามมาเยอะนะ
Be advised, hostile sentry gun spotted. Friendly care package inbound.
Targets in sight!
We're almost there. Keep it up.
สงสัยไอ้ตัวมีดผมต้องห่างๆไว้แล้วแหละ
Enemy U A V spotted. Friendly drone in the air.
I'm down!
ผมเห็นป้อมปืนนะ ครับตอนนี้รู้สึกว่าตานี้ ตัวถือมีดจะวิ่งว่อนหลายตัวมากเลยครับเนี่ย ผมตายเพราะเพราะพวกนี้มาหลายหนละ ผม เวเทอร์แลนด์สองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกแมตช์หนึ่งเอาแวนเอาเวเอาเวเทอร์แลนด์สามเลยแล้วกันนะ โอเคครับไปเข้ามาอยู่กันในเกมที่สองแล้วนะครับ ไปครับผม ลุยกันไป ลุยกันไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วผมเห็น ระเบิด
Enemy in sight.
เฮ้ย
Reloading. Need backup. Reloading. Cover me. Reloading. Cover me.
อะไร
Changing mag.
เฮ้ย ตรงไหนอะ โอ้โห รู้เรื่องเจอกัน
Tied for the lead. We've taken the lead.
Down. Need backup. Contact with enemy.
ผมต้องหาที่หลบเติมกระสุนก่อน
Changing mag. Cover me. Need backup.
It's too close. Fight harder.
Changing mag. Cover me.
We've taken the lead. Hunter killer drone ready for deployment.
อืม
Hunter killer drone deployed.
ไป
I'm hurt.
เฮ้ย โอ้โห ยิงไอตัวหน้าโดนไอตัวยิงนะ
Enemy contact!
นี่มันต้องมีคนขึ้นมาทางนี้ โอ้โห ไม่ทัน
Enemy contact!
Hunter killer drone on standby. Predator missile on standby. Friendly hunter-killer drone deployed.
ไปโดนลูกพ่อ
Enemy U A V spotted. Predator missile inbound.
อุ๊ยตรงนี้ ได้ไหม โอ้ได้ครับได้ได้นึกว่าไม่ได้นะเห็นหลังคาอีกแล้ว
I'm down! Reloading!
อุ๊ยอะไรอะ รู้สึกว่าไฟจะลุกผมนะเมื่อกี้นะ
Changing mag! Targets in sight.
เฮ้ยเกือบแล้ว เรียกฮอเลย
Stealth chopper inbound.
เอื้อตาย คนเรียกฮอตายครับ ตอนนี้ผมได้ เอ็ม วี พี ไปแล้วผม
Mission accomplished. Good work.
Veteran Veteran สามนะครับ ก็ตรงตามเป้าหมายครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม